ปักหมุดจุดอร่อยของเราวันนี้ มากันที่เยาวราช ย่านคลองถมเสือป่า มาตามหาร้านบะหมี่เกี๊ยวปูคลองถมกันครับ ร้านจะอยู่ปากซอยถนนเจริญกรุง ร้านบะหมี่เกี๊ยวคลองถม ขายมายาวนานกว่า 50 ปี และปัจจุบันไม่มีสาขานะครับ เป็นร้านที่ทำเองทั้งหมดตั้งแต่ใบเกี๊ยวและบะหมี่ที่มีความหอมนุ่ม เกี๊ยวเป็นหมูสับบดผสมกุ้งสด รสชาติดีเลยครับ เนื้อปูแกะสดใหม่ทุกวันจากตลาดเก่าเยาวราชหรือเหล่าตักลัก หมูแดงใช้เป็นสันในหมูอย่างดีอบเตาถ่านแท้ๆ เมื่อเวลาทานสัมผัสได้ถึงความหอมกรุ่น นุ่มละมุนลิ้นครับ น้ำซุปใช้เวลานานในการเคี่ยว เป็นน้ำซุปที่ได้จากกระดูกสันหลังหมู ทำให้มีความหอมของน้ำซุปอย่างแท้จริง สูตรเด็ดเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ ใช้ตั้งฉ่ายครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยแบบโบราณ ราคาบะหมี่เกี๊ยว ถ้าใส่ปู 60 บาทครับ ใส่หมูแดง 50 บาท หรือใส่ปูหมูแดงก็ 50 บาท เช่นเดียวกันครับ ขอน้ำซุปเพิ่มที่นี่คิด 5 บาทนะครับ แต่น้ำซุปที่นี่มีใส่สาหร่ายให้ด้วยครับ ร้านเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ยกเว้นวันอาทิตย์ เปิดถึงเที่ยงวันเท่านั้นนะครับ สนใจหรือตั้งใจมาทานสามารถโทรสอบถามได้นะครับ